สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆม .สี่ ทุกคนนะครับ มาพบกันกับ อี พี ที่ เจ็ด นะครับของแบบฝึกหัดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับเป็นรายวิชาพื้นฐานนะ อ่า อ่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นการหาสับเซตทั้งหมดของเซตต่อไปนี้ใช่ไหมครับอ่า ในชั่วโมงผมก็สอนไปแล้วนะครับการหาสับเซตหายังไง นะครับ มีทั้งหมดสิบห้าข้อนะครับอ่าก็เตรียมพร้อมได้เลยนะครับนักเรียนก็เตรียม สมุดปากกานะครับมาทำเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี จับมือทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ อ่ะเซตของ เซตว่างและก็หนึ่งนะครับมีสับเซต ทั้งหมด กี่ตัวนะครับอ่ะ สับเซตตัวที่หนึ่งนะครับก็คือเซตว่าง อ่า สับเซตตัวที่สองก็คือเซตของหนึ่ง นะครับตัวที่สามก็คือเซต ของตัวมันเอง อ่าและก็เซตว่าง นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงได้สับเซตอย่างนี้นะครับ การที่เราจะตอบได้ว่าสับเซตนะครับมีตัวใดบ้างนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือเซตว่าง อ่า เซตว่างเป็น สับเซต ของ ทุกเซตนะครับนี่จำไว้ให้ดีนะครับ อ่าสอง เซตของ ตัวเอง อ่าหรือตัวมันเองนะครับ เป็นสับเซต ของตัวมันเอง อ่า เราได้สองตัวแล้วใช่ไหมครับก็คือเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต และก็เซตของตัวมันเองเป็นสับเซตของตัวมันเองนะครับ ตัวมันเองดูจากไหนก็ดูจากโจทย์ นะครับอ่าก็คือตัวนี้ อ่าเราก็มาตอบได้แล้วสองตัวนะครับ ส่วน ตัวนี้ คือเซตว่าง ใช่ไหมครับอ่า เราดึงเซตว่างจากสมาชิกตัวที่หนึ่งออกมาแล้วก็มาใส่ปีกาก็คือใส่เซตให้เขา เขาจะกลายเป็นสับเซตทันทีนะครับ ตัวที่สองก็จะกลายเป็น หนึ่งแล้วก็ใส่เซตเข้าไปเขาก็จะกลายเป็นสับเซต อ่านี่คือการหาสับเซตนะครับข้อที่หนึ่งผมอธิบายให้ทุกคนนะครับ อย่างละเอียดนะครับต่อไปข้อที่สองผมจะ ตอบเลยนะครับ อ่า ต่อไปเลยข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองตอบ เซตว่าง หนึ่ง แล้วก็สามนะครับ มีสมาชิกสามตัวนะครับ อ่า ต่อไปเราตอบเลยนะครับ อ่า ตอบไปเลยนะครับ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ตอบไปเลย ตัวที่หนึ่งคือเซตว่างนะครับ ตัวที่สองคือเซตของตัวเขาเองหรือตัวมันเองนะครับ อ่า ก็คือเซตของเซตว่าง หนึ่ง สาม นี่ จบนะครับ พอเราตอบอย่างนี้นะครับ เสร็จนะครับ เราขีดขั้นไว้เลยนะครับ อ่า เพราะสองตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ตายตัวนะครับ อ่า ต่อไปเราดึงเซตว่างออกมา อ่า ดึงออกมา เซตว่างออกมาตัวแรกใช่ไหมครับ เราก็ใส่ปีกา มันก็จะกลายเป็นสับเซตทันทีนะครับ ต่อไปเราก็ดึงหนึ่งออกมา อ่า แล้วก็ใส่ปีกา มันก็จะกลายเป็นสับเซตทันที เป็นไง ง่ายไหมครับ อ่า ง่ายนะครับ ต่อไปก็ดึงสามออกมา แล้วก็ใส่ปีกา ก็จะกลายเป็นสับเซตทันทีนะครับ พอเราไล่ตัวเดียวเสร็จแล้วนะครับ เรามาไล่เป็นคู่นะครับ อ่า เซตว่างกับหนึ่งนะครับ เราก็เขียนมา เซตว่างกับหนึ่ง แล้วก็ใส่ปีกา มันก็จะกลายเป็นสับเซตทันทีนะครับ อ่า เซตว่างกับหนึ่ง แล้วก็เซตว่างกับสาม ก็ใส่ปีกา อ่า แล้วก็หนึ่งกับสามนะครับ ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ อ่ะ ผมก็จะนับให้ดูนะ หนึ่ง อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาปากกาสีชมพูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมครับ มีทั้งหมดแปดจำนวนนะครับ นี่คือจำนวนสับเซตนะครับ เราก็ตอบได้ดังนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปข้อสามนะครับ ข้อสามก็จะตอบเซตว่าง อ่า ตัวที่หนึ่งคือเซตว่างนะครับ แล้วก็เซตของตัวมันเองก็คือเขียนมาเลยนะครับ โจทย์เขียนยังไงก็เขียนอย่างนั้นแหละ นี่ แล้วก็มาไล่ดู อ่า มีหนึ่งนะครับ เอามาใส่หนึ่ง แล้วก็ใส่เซตว่าง เอ้ย ไม่ใช่ ใส่ปีกา แล้วก็จะกลายเป็นสับเซตนะครับ แล้วก็เซตของสาม อ่า เซตของสาม แล้วก็ใส่เซตอีกรอบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสับเซตทันที อ่ะ ข้อนี้ก็จะตอบมีสี่จำนวนนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ ข้อสี่นะครับ ตอบนะครับ เซตว่างอ่าแล้วก็เซตของหนึ่ง สอง เซตของสาม อ่า ต่อไปก็เซตของ หนึ่ง ต่อไปก็เซตของสอง ต่อไปก็เซต ของเซตสามอ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นเซตของ หนึ่งกับสอง นี่จับคู่นะ เซตของหนึ่งกับเซต สามนี่ นะ นี่ครับ หมดยังนะครับอ่าเซตของหนึ่ง สอง หนึ่ง สามแล้วก็เซตของสองกับเซตของ สามแล้วก็ใส่เซตอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นสับเซตนะครับ อ่ะเป็นยังไงนะครับ เขียนสับเซตถึงกับงงใช่ไหมครับ อ่าเราก็ ค่อยๆนะครับค่อยๆทำไปทีละทีละขั้นตอนนะครับทีละตัวพิจารณาทีละตัวนะครับเราฝึกทำทีละ ตัวไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าการฝึกบ่อยๆจะทำให้เราคล่องเอง นะครับ อ่ะต่อไปข้อห้านะครับข้อห้า มีสมาชิกสามตัวเหมือนกันนะครับคือหนึ่ง สองแล้วก็เซตของสามและห้านะครับ ตอบเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งคือเซตว่างตัวที่สองคือเซตของหนึ่ง สอง แล้วก็เซตของสาม ห้า นี่ เป็นไง ง่ายไหมครับได้สองตัวแล้ว นะครับต่อไปก็จะไล่ทีละตัวก็คือหนึ่งดึงออกมาแล้วก็ใส่เซต นะครับให้เขาใส่ปีกกาให้เขาก็จะกลายเป็นสับเซต ต่อไปสองดึง ออกมาแล้วก็ใส่ปีกกาให้เขาก็จะกลายเป็นสับเซต ต่อไปเซตของสามและห้า แล้วก็ใส่ปีกกาอีก ชั้นหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นสับเซต นะครับต่อไปก็จะเป็น คู่หนึ่งกับสอง ต่อไปก็จะเป็นคู่ หนึ่งกับเซตของสาม ห้า นี่ ต่อไปก็จะเป็นคู่ของสองกับเซตของสามกับห้า นี่ครับเรียบร้อยนับดูนะครับ ถ้ามีสามจำนวน จะมีสับเซต เท่ากับสองยกกำลัง n ก็คือสองยกกำลังสามเท่ากับแปดนะครับแปดจำนวนนะ ก็นับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับถ้าเรานับได้แปดตัวเมื่อไหร่ก็คือถูกต้องนะครับ อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงสับสนนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ ฝึกทำบ่อยๆนะผมก็บอกว่าให้ฝึกทำบ่อยๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ อ่ามองดูเซตซ้อนเซตเนี่ยมันก็เขียนยากอยู่แล้วก็มองยากนะครับอ่ะเราก็พิจารณาทีละตัวนะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ อ่ะสมาชิกมี หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม อ่ะตัวที่หนึ่งนะครับก็คือ ตัวที่หนึ่งคือนะครับ เซตว่างอ่าต่อไปก็เซตของเขาเองก็คือเซตว่างหนึ่ง เซตของสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ใส่เซตนี่คือสองตัวแรกนะครับ ต่อไปก็ไล่ทีละตัวนะครับก็ดึงเซตว่างออกมาแล้วก็ใส่ปีกานะครับก็จะตอบเป็นสับเซต ดึงหนึ่งออกมาก็ใส่ปีกาก็จะตอบเป็นสับเซตอ่าแล้วก็ดึงสอง สาม สี่ ห้าออกมา แล้วก็ตอบเป็นสับเซตนะครับ ทีนี้เราก็ไล่เป็นคู่นะครับก็คือเซตว่างกับหนึ่งแล้วก็ใส่ปีกา อ่าแล้วก็จะตอบได้นะครับ เซตว่างกับ เซตของสอง สาม สี่ ห้าอ่าใส่ปีกา อ่ะปีกาสมัยบงามแท้ ใส่ปีกานี่ก็จะกลายเป็นสับเซตทันที นี่นะ อ่ะ เซตว่างกับหนึ่งเซตว่างกับสอง สาม สี่ ห้าเซตของสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ หนึ่งกับเซตของ สอง สาม สี่ ห้าอ่ะใส่เซตว่างแล้วก็ใส่เซตอีกรอบหนึ่ง อ่ะก็จะตอบ อ่าเรียบร้อยนะครับ ข้อหกนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ผมจะเฉลยแค่แปดข้อดีกว่านะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน ทำให้นักเรียนนะครับ สับสนนะครับในการหาสับเซตนะครับเดี๋ยวผมไปสอนในห้องเพิ่มเติมนะครับ อ่าแต่ถึงข้อที่เจ็ดแล้วก็ข้อที่แปดผมก็จะพอนะครับ แล้วเราไปชม อี พี ถัดไปนะครับว่าเป็นเรื่องใหม่ดีกว่านะครับการหาสับเซตเดี๋ยวผมอธิบายในหน้ากระดานดีกว่านะ อ่ะ ข้อนี้นะครับข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อนี้ก็รู้สึกว่าเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่างกับหนึ่ง มีสามตัวเหมือนเดิมนะครับสมาชิก อ่าเราก็ตอบเลยนะครับเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่าง อ่าเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่างกับหนึ่ง นี่คือสับเซตสองตัวแรกนะครับต่อไปตัวที่สามนะครับก็คือเซตว่างหนึ่งออกมาแล้วก็ใส่เซตอ่า ตัวที่สี่ก็คือเซต เซตของเซตว่างแล้วก็ใส่เซตอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เซตของเซตว่างกับหนึ่ง แล้วก็ใส่เซตอีกรอบนึงนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นคู่นะครับ ก็จะกลายเป็นเซตว่างกับเซตของ เซตว่างแล้วก็ใส่ปีกาอีกรอบนึงก็จะกลายเป็นสับเซตนะครับ อ่าต่อไปเซตว่างกับ เซตของเซตว่างกับหนึ่งอ่าแล้วก็ใส่ปีกานะครับ อ่าสุดท้ายนะครับก็คือเซตของเซตว่าง คู่กับเซตของเซตว่างกับหนึ่ง แล้วก็ใส่ปีกานะครับก็จะกลายเป็นสับเซต อ่าข้อนี้ก็จะตอบแค่นี้นะครับมีทั้งหมดแปดตัวนะ แปดตรงไหนหนึ่ง อ่าปากกาสีไม่โอเคหนึ่ง สอง อ่าสาม สี่ห้าหกเจ็ด เอ้า แปดอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ไล่ใหม่นะครับไล่ใหม่นะ อ่าดูหนึ่ง สองเอา สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะตั้งแต่ผมก็ยังงงนะครับอ่า นี่แหละ อี พี นี้ก็จะประมาณถึงข้อแปดก็พอนะครับ เดี๋ยวนักเรียนงงนะครับมันเซตอะไรเยอะแยะนะครับเอาไปดูข้อที่แปด ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่แปดข้อสุดท้ายโอ้โหข้อนี้ อ่ะข้อนี้จะเอาไปยกตัวอย่างดีกว่า นะครับ เอาข้อไหนดีนะครับเอาข้อเก้าเนาะ เอาข้อเก้า <laughs> เอาข้อเก้านะครับ เซตของเซตว่างนะครับอ่า ตอบเลยนะครับตัวที่หนึ่งก็คือเซตว่างนะครับตัวที่สองก็คือ เซต เซตว่าง <laughs> เซตของเซตว่างนะครับอ่าข้อที่เก้าก็ตอบเท่านี้นะครับ สังเกตว่ามีสมาชิกเพียงหนึ่งตัวใช่ไหมครับ อ่าก็คือเซตว่างตัวเดียวนะครับ ทีนี้ ก็ถามหาสับเซตก็คือตอบเลยเซตว่างกับ เซตของตัวมันเองนะครับก็เลยตอบ สองตัวแค่นี้นะครับ อ่ะ อี พี นี้ก็จบแค่นี้นะครับนักเรียน ก็ฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็จะ จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับก็เดี๋ยวอธิบายในห้องเรียนเพิ่มเติมนะครับ ปกติมีสิบห้าข้อนะครับผมก็กลัวนักเรียนงง นะ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม อีกรอบหนึ่งนะครับ อี พี นี้ก็ลานักเรียนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ